นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสั้นขึ้นอีหลามติดเร็ว อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จักว่าอีหยังกัดสวงพระดอกขั้นให้ขั้นนุ่น เอาสั้นขึ้นอีลาวติดแล้วก็ปัดปุ๊บให้เลียตั้งตะควันมันนี่ก็จะย้ายกันไปเออถูกต้องฉลาดมากเอาย้ายไปเลยละ ย้ายไปโยมผู้ชายเจ้าก็เอาเด้ทั้งคนย้ายไปเพื่อนน่ะผู้พ่อท่านมีนั่นก็เหลือเขาขึ้นมา เอาว่าตามหลวงพ่อเด้อโอ้ บ้านเป็นหลวงพ่อดอกพระท่านเฒ่า <laughs> มาตาปิตุเร คุเนนะ ทวารตเยนะ ขะมะทะเมพันเตกตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ สาธุ สาธุสาธุกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจงอโหสิกรรมเด้อพ่อไพบูลย์ เอเจียสิริพรตลอดอีเมคนเลิกนอกมณีเลิกดีย่ำงามลูกหลานญาติมิตรซึ่งมีคุณแม่นั่นอันนั้นทิตาตลอดนางปิยะธิดา พร้อมลูกลูกหลานญาติมิตรพี่ปานาอาเอาลูกในพร้อมจิตพร้อมใจกันฉลองกระดูกแก่เข่าหามีเสื้อสัตว์อาสนะฟูกหมอนผ่าพรแพร่พันจตุปัจจัยทายทาน และอาหารบรรข้าวที่แน่ๆจุดธูปครั้งนี้ขอขมาละโทษช่วงมีชีวิตลูกหลานบางท่านบางคนอาจจะลงเกินด้วยความบ่ตั้งใจก็ดีเจตนากดีบ่ได้เจตนากดีเพิ่นจื้อได้ก็ดีจื้อบ่ได้ก็ดีมือนี้เลิกดีย่ำงามรับรู้แล้วจงอโหสิกรรมน้ำเสียซึ่งโทษ ใจเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรตอนลูกลูกหลานผู้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเด้อที่แน่ๆจงมายินดีปีดารับเอาผลศีลผลท่านน้ำมูลูกมูหลานผู้เป็นสีภรรยามาแล้วแต่ว่าเขามาปะลำบุญแห่งนี้เพราะท่านใดไข่พระภูมิเจ้าที่ผู้เพิ่นรักษาบ้านหลังนี้จงอนุญาตให้ดวงจิตวิญญาณทั้งสองดวงนั้นจงเข้ามารับเอากุศลผลบุญน้ำมูลูกมูหลาน ญาติมิตรทุกท่านทุกคนยังสะดวกสบายสาเด้อสาธุ มุงตีบักลามึงจะนั่งซื่อๆมุง มุง โอ้ยจะมันบ่ม่วนให้เสียงคล่องก็ได้กูรถเปิดเสียงคล่องแบบนี้ อ้าวฟังดีๆรวบทุทูบยุดมือไปปักข้างนอกไปเจ้าเข้าใจบ่ ลุกผู้เดียวความหมายลุกคนเดียวจะไปสองฝากเด้อไปห้อนนั่นก็ปักซ้ายปักขวานั่นขวามือเจ้านั่นเพิ่นสิมาตามนั่นละปักซ้ายขวาข้างละกี่เหลี่ยมไม่จำกัดไม่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้ ปนมมือขึ้นลูกหลานจากสิบนาทีจังลุก เกิดกับตายนายกับข้า คือสามีภรรยา คู่กันมา แต่โลก โอ้ยโนพ่อโอ้ยโนเมเพิ่นบอกว่าเมืองบ่ตายนี่บ่พอ ในแดนใต้ นี่บ่มี แม่นสิเป็นนายหรือเป็นเจ้า เป็นพระสงฆ์ผู้ทรงค่าเป็นชาวไร่ชาวนากสิกรรมตำต้อยกะหามุมดอก น นี่ ลัดนู จังว่าเกิดแล้วตายบนเวียนวาย ดินทุ่มกายสิ้นเป็นเท่าคุณอยู่ เมือ ทุกทุกคนเพิ่นว่าขันบ่ตายเท่าก็ตายหนุ่มขันบ่ตายหนุ่มก็ตายเท่าคนเฮาเอิ้นว่าตาย โอปมา คือคุณพ่อไพบูลย์เจียสิริพร และเมคนเลิกนอกเข้านี่แล้ว เพิ่นได้ตาย อีหลี บ่เป็นตายเล่นเล่นนับเช่นพวกหมูละคนเดิม สาอีจังอันโมดนั่นเขาสมมติบทบาทและแสดงเอาเองกะเต็งเอาไปตามเรื่อง บัดคุณพ่อไพบูลย์เจียสิริพลและเปคุณเลิกนอกของเฮานี่แล้วว่าตาย จนหมด ตายโนจนเสียง เหลืออยู่เพียงแต่ซากเท่าเด โอ้ย พ่อโอ้ยโนเมพวกผู้เจ้านั้นนะ มาตายจากโลกตายจากเต้าอีกของเขา เจ้าแต่ง มัง พอไม่บุญเมคนเอ้ย บัดมูเจ้าตายไปแล้วนั่น โลดบ่คือตั้งแต่ตอนมูเจ้าหนีไปค่ะยังมีมือสิกลับมา ยังมีมือสิคงเต้า ไทยบ้านอื่นนั่นนะ เพิ่นไปขาเที่ยวขาดยังในคงว่าเต้ามา บาดผู้เจ้านั่นนาน พากันตายไปแล้วบ่มีบางสิขึ้นกับลูกหลานมารอรับก็อยู่ทางคอยทาน คิดไปเนื้อพากันโศกาเคน แสนคำนึง ถึงความ เก่า จึงได้พากันโศกเศร้า ให้น้ำเจ้าอยู่บึนบึนอยากมีหวานดอกเป่าคือ นี่ ละนู เพิ่นว่าไปบ่กลับลาบ่เฟินบ่มีเตือนขึ้นมา ไปบ่ปีบันมาเต้าขึ้นโง่เฟิน นับความเป็นจริงนี่บ่พ้นนับลาความจริงนับนี่บ่รอดบ่ว่าเด็กเล็กน้อยก็ตายทิ่มโคสุไว้ เปียบคือจังผู้เพิ่นตายนี่นาง ได้สูญจากตายนี้ คันเจ้าตายไปแล้ว ถูกไฟเผา จนเป็นเป่า โนโพโน เหลือแต่ลูกฝุ่นหมู่เจ้าเอาไว้เพื่อฉลอง อันวิญญาณหมู่เจ้าจากไปตกทั้งห้อง อันใดเอ้ยบอก เข็ม ลูกของเจ้าคอยมือเศร้ามือเลงคอยมือเลงมือเศร้าคอยได้กะบ่เห็น คอยกลางเวียนกะบ่เข็นเจ้า เป็นคอยเลวกะเป่าได้ในมือนี้ลูกและเมีย ที่ทอดลาย พ่อไพบุญเอ้ยตั้งแต่เข้าเจ้าสร้างความดีไว้นั่นนาน ในตอนนี้ เมียและลูกนั่นนะ มาคิดเห็นตั้งแต่ข้างตอนจีตอนอีพ่อบอทอนตายลายเดโน เคยได้อาศัยใส่เพียงข้าเพิ่งกันขยันช่วย ตั้งแต่ข้าวบ่ทันมวยการเงินบ่ขาดก็ คิดไปคิดมา มาคิดทอดเพิ่นหลายเดโน ตั้งแต่กี้นั่นนะ ตั้งแต่กี้นั่นนาได้กินข้าวดอกความผ้าได้กินแกงป่าห่วมถ้วยได้กินกล้วยดอกความเม ลูกสาวเจ้า มาคิดเห็นตั้งแต่กี่ตอนลูกสาวพ่อยังเป็นเด็ก พ่อไพบูลย์เมคนนั้นก็เคยบายแพ้ผาดกะผัดวีดยุงหิน ลูกสาวกินบ่เป็นพ่อก็จังโจกเข่า ยำใส่กล้วยปอน เธอ ข่าวนวลบอดหลับ พอไพบุญเมคนก็เคย กลอบตอนนี้ ทัดนมเลี้ยงลูกชายลูกสาวจนใหญ่กาหน้าบ้าน จนในไพ่ได้เคยได้ลานเล่นไว้หยอกแก้วเรียบร้อยพอไพ่บุญ เมขนบุญหน่อยหอกเขาน้อยเอ้ยมาตายจ่อยจากนี้นอพ่อเอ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 อ นี่ ป่วยเตเม อันนั้นทิตาปิยะธิดานีไว้ ให้ให้คำระกำอกนอพอโน หาความสุขบ่มีเลยแต่เจ้าตายโนไปเนิน ยามกลางคืนนอนละไปเพิ่นกับฟันเด่นนากลางวันมาพากันเบิ่งตั้งแต่รูปแต่บ่สวงบ่เศร้าบ่เบยบ่เบาพาดเอาโลดโยมบ่ต้องผูกดอก บ่บัวเบยบ่เบาความจิตทอดเป็นห่วงจึงได้ยกลูกพ่อไพบูลย์เจียสิริพรอีเมคนเลิกนอกโยมาจูบข้างขวาบายมาจูบข้างซ้ายบายแล้วบ่จากบางมือนี้คิดทอดไหลจึงได้พร้อมกันสร้างอุทิศส่วนกุศล ให้พ่อไพบูลย์แม่ใหญ่คนเลิกนอก นี่จง น้องรับส่วนกุศลมัน นี้ เหนียวได้ดีเมอันนั้นที่ตาปิยะธิดานี่ก็หามาพร้อม ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์หาไม่หมดทุกสิ่งผ้าเจ้าโลดมีทั้งปลาปิ้นปิ่งเพิ่นหาใบเตรียมไว้ในใส่ผ้า ว่ามาเด้อ มาเด้อตอนนี้ในตอนนี้ นะเน่าจูสีกะเลียวจับมาบ่เข็นรูปร่างพงเสื้อกะบอตีดอกพอเอ้ยแม่เอ้ยถือว่าในมือนี้เป็นเลิกเป็นมหาชายแนวใดใดเงี้ยอีเมอันนั้นที่ยะปิยะธิดานี่กามาครบเพิ่นเตงมารอทาง จางว่าเมื่อมาโทษ มาโหดหาดนาโดนจะมัวลีดนั่งเจ้าเด้อพ่อเด้อ มาหอดดอนหัวเนื้อมาหอดป่าป้าเตจะแพ้เด่นนางเฉยเด้อพอเด้ออย่าจุดเล่นระวังเกยหินดาดหน้าดอนขั้นแม่นลงหนทางให้รับฟังเสียงนี้ มาดี อยากเครื่องแค้นแม่นสั่งเมียลูกญาติคนไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่แล้วนั่นขอให้มันแล้วมา พอไพบูลย์แม่คนนี้จึงโลกาโทษให้อภัยบางยาใส่กรรม ว่ามาเด้อ หนึ่งสองสามพระเจ้าว่าพร้อมกันว่ามาเด้อเอาหนึ่งสองสามพร้อมกัน ในตอนนี้ดวงวิญญาณเพิ่นกสิมาถึงปะลำบุญเรียบร้อยแล้วเสียงเซลเซลญาติพี่น้องก็ดีใจชมเซินพวกเจ้าภาพเพิ่นก็ฉลาดเหลือเกินพากันลุกบึนบึนและกะจิบเอาฝ่ายพลสามเซนเส้นขาวๆงามๆเส้นขาวๆของคองมาพันแขนมัดคอมาผูกแขนอาตมาทั้งสามรูปนี้ความหมายว่าไทยให้ไทยหน้า ข้อสำคัญนั้นเสื้อเอาที่ทางสวรรค์ให้ดวงวิญญาณเพิ่นขึ้นสู่สวรรค์ แต่ขันผูกตั้งแต่ฝ่ายดวงวิญญาณเพิ่นสิย่างสิย้ายบ่ฮอดสวรรค์เด้อีเมตอยากไปสวรรค์แท้ๆแต่ว่าเหลือฝ่ายยังฝ่ายข้าฝ่ายผูกแขนผูกขาเพิ่นเล่าเอาเล่าเอาสวรรค์นั้นสิบ่ถึง เพราะฉะนั้นกับผูกเงินน้ำแน่ บ่ห่วงดอกพระผู้เทศนี้สามองค์กับบ่ห่วงห่วงไรเป็นห่วงผู้เพิ่นตายไปพุ่นละพอสำคัญนั้นเพิ่นเสียเอาไปซื้อเจ้าที่ทางสวรรค์สันตัวซื้อประตูสวรรค์ขึ้นสู่สวรรค์มวลแพร่พันอาภรณ์ทั้งฟูกมนของใช้หมู่โลกลานญาติพี่น้องให้ได้ของที่ควรค่าเป็นบุญญาแปรสภาพกสิเป็นของทิพย์ล้วนบ่สูญเสียงขาดหายเด้อจมเด้อเป็นผลทานที่คณะเจ้าภาพท่านให้พอไพบูลย์แม่คนให้เว้นอบายภูมิทั้งสี่ให้เพิ่นได้เสวยความสุขอยู่วิมานตระการโกโง่ลงมาเกิดโลกมนุษย์นี่เพิ่นกสิมาเป็นลูกเป็นเต้าเป็นหลานคือเก่าดอกโยมเอ้ยม้วนลูกหลานญาติมิตรลูกเต้าให้คือดามว่าดังเด้อ ผลสินท่านจงทรงเพิ่มให้กาจูยืนยาวเป็นนาพาวสีทองกะของงามคือแก้วสุกกะเสมผุดแผ่วมวลไพมานี่เหินนางพระละคือกำลังกำลังให้เมียงต่อสู้กุศลช่วยอีกเถื่อสอง ผู้ท่านบาทท่านเบียร์ท่านหน่อยท่านหลายท่านมากะดีท่านยี่สิบบาทเทเลเขายี่สิบล้าน ผู้บอท่านเดบัดนี้ซื้อเลขก็จะถึก นอนฝันก็ให้ฝันไร ว่าเล่นซื่อดอก ท่านหน่อยท่านหลายท่านมากท่านหน่อยบ่ท่านก็ได้บุญคือเก่านั่นละพี่น้องเอ้ยอาตมาเบ้าเล่นหยอกเจ้าเล่นกะล่องใจเจ้าเบิงเจ้าเบิงกะเจ้าเบิงเจ้าเบิงเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อมันสิเย็นจังน้ำหรือสิฮ้อนดอกดังไฟ เพราะฉะนั้นใจเย็นเย็นใจดีๆใจงามงามบุญนั้นจังสิเกิดท่านหน่อยก็ได้บุญท่านหลายก็ได้บุญคือเก่าขอสำคัญอยู่กับใจโพธิท่านไปแล้วให้บุญนำสนองทรงเด้อจบเด้ออานิสงส์ส่วนนี้ให้มีมากกว่าถูกถูกโพด จะจูนให้รวยรวย รวยถือหวยลอตเตอรี่พลใบรางวัลที่หนึ่ง ขันบอจังสั้นเลขนาสามตัวสองครั้งเลขท้ายสามตัวสองครั้งก็ดี เธอผู้ละสิบใบหังสิดี ให้รวยรวยเธอไขว้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผู้ละใบสองใบผู้ละสิบใบผู้ละสามสิบล้านท่านแล้วให้ดังใหม่เดิบเมเด้อ ขอสำคัญอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าไข้สุขภาพละพลานาไม่ให้แข็งแรงดีทุกกรรมทุกฝ่ายให้อายุยืนยืนให้อายุยืนยืนราบเลื่อนโคสู่ยางเด้อเมเด้อเด้อพอเด้อโซ กับคำกล่าวอ้างดอก นี่ทุกประการ วาระสุดท้ายโอกาสบัดนี้อาตมาภาพกสิขอข้าวสารลาไปถึงเทวา ขอข้าวสารไปถึงท่านว่าพ่อแม่พี่น้องเมืองคนส่งกุศลไปหาส่งพลาไปให้ด้วยดวงใจเงินเป็นห่วงยังกระตุ้นอยู่ในสวงยังคิดหอดพ่อไพบุญเมคนผู้ตายไปอยู่บ่โลด คิดทอดเป็นวันคิดถึงอีพ่อไพบุญเจียสิริพลแม่เงยคนเลิกนอกผู้ตายไปอยู่บ่แล้ว กุศลแก้ว ให้ทรงเถิงเนียบทอนเอ บาดนี้ตอนสุดท้ายที่มันไม่จะขอลา ทุกคนละที่ได้เดินทางมา ทุกคนละที่ได้เดินทางมาละมันเป็นเวลาละก็สมควรแล้วเป็นเวลาก็สมควรแล้วขอให้ละก็จงแคล้วคลาดกับปราศจากโมเวนภัยกลับไป กลับไป บ้านของตนทุกทุกคนจงประนมทุกทุกคนจงประนมจกมือจกมือขึ้นสิบนิ้วไว้เหนือคิวละตั้งละทิละทองรับรองรับรองการบูชาใบขอลา องค์พระพุทธังพระธรรมพระสงฆ์พร้อมนอบน้อมผู้มีคุณละที่กรุณละกะเลเมตตา ที่ได้ ที่ได้ใครวิชาเป็นปัญญาให้เจริญเป็นปัญญาให้เจริญยกมือ ยกมือขึ้นบายบาย ยกมือขึ้นบายบายขึ้นบาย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  ตะวันสองมงคายมงคายจะจากจรแล้วเนอะหากแม้นหากแม้นหากแม้นโยมมีเงินนะหากมีศรัทธาจึงโทษนิมนต์ฉันอีกเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อผู้ลาเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อเด้อเด้อจมเด้อเติบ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  เอาเด้อพ่อสำนี สำนีสำนีกะสิหังลาไก่กะสิไลลาโยมก่อนละเด้อข้าวนี้คือจังปี จังปีนั่นสิไก่เครือกล้วยเครือกล้วยกะผักพี่ไว้สิลาทงลาทงผู้ลาทงลาทงเด้อโยมเด้อเด้อโยมเด้อคือสิ่งสันว่าย่ายเนาะ